วันวันหนึ่ง เราก็ต้อง มีสติ รู้เท่าทันของทุกข์ ทั้งชีวิตของเรา ตั้งแต่เกิดถึงวันตาย เพราะเราก็จะต้องอาศัยอยู่กับกองทุกข์กองกิเลสตัณหาอุปาทาน ทำไมเราถึงต้องมานั่งจิตตภาวนากัน เพื่อจะมาฝึกศีล สมาธิ ปัญญาทุกกิเลสตัณหาอุปาทานมันจะไปสิ้นสุดได้ ก็เพราะ ศีลสมาธิปัญญา ถ้าศีลเต็มสมาธิเต็มปัญญาเต็ม ทุกข์ทั้งหลายมันก็ คลายออกหมดไม่สามารถมาเกาะกินกายกินใจกินตรงไหนเราได้อีกเลย ภาษาพระเรียกว่า ละสังโยชน์คือบรรลุเป็นอรหันต์ มรรคผลนิพพานบุคคลใดสะสมบุญบารมีจนถึงวันละสังโยชน์ได้ วันนั้น เป็นวันพ้นทุกข์ ถ้าเราไม่ถึงละสังโยชน์พ้นทุกข์ไม่ได้ แม้แต่พระอรหันต์ ทำไมท่านถึงไม่ทุกข์ เพราะท่านละสังโยชน์ไม่ยอมไปเป็นทุกข์อีกแล้ว กลับมายอมชดใช้กรรม เพื่อจะรอละ สังขารผู้มีศีลเต็มแล้ว มีบุญบารมีเต็มแล้ว ท่านก็อยู่กับกองทุกข์จนกว่าวันละสังขาร โอ้เต็มใจอยู่ อยู่กับทุกข์ไม่ร้อนกายไม่ร้อนใจ เราจะต้องฝึกกันมากๆมันเจริญอานาปานุสติไม่ได้อยู่ตรงไหนเลยอยู่ที่ลมหายใจนั่นเองถ้าเรามีเรื่องมีปัญหามีทุกข์อะไร ลองหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆจะช่วยได้เยอะเลย เออ ถ้าหายใจสั้นออกสั้นแล้ว มันสะอึกอกตายแน่ๆหายใจไม่ทั่วท้อง คำว่าลมหายใจ เนี่ยคือตัวอานาปานุสติ หายใจเข้าต้องรู้ในกองทุกข์ หายใจออกต้องรู้ในกองทุกข์ ก็คือรู้ทุกข์รู้สุข รู้บุญรู้บาปรู้ร้อนรู้หนาวรู้หิวรู้อิ่มเรียกว่าภาษาพระเรียกว่าสติ สัมปชัญญะ การรู้ตัว พระถึงต้องสอนหมั่นฝึกสติ ทุกกายก็ดี ทุกใจก็ดี กายมันก็สบายใจมันก็สบายเพราะอานาปานุสติมันรู้เท่าทันทุกข์นั่นเอง ทุกอย่างล้วนแต่เป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา เข้าไปส่องดูมันที่ แม้แต่โกรธ มันก็ไม่เที่ยงให้เรา โมโหมันก็ไม่เคยเที่ยงให้เรา จะทุกข์อกน้อยใจเสียใจกับเรื่องใด มันเคย มันเคยเที่ยงบ้างไหม คนรู้อานาปานุสติมันสบายอย่างนี้แหละ เรียกว่าฝึกจิต ฝึกกาย ให้มีสติกันเยอะๆ เมื่อมีสติเยอะแล้ว มันก็ไปรวบรวมเอาขันติ วิริยะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มันจะใช้จิตตภาวนามาสลมกายสลมจิต ผู้มีปัญญาจะรู้จักเหตุจากผล เพราะเราเข้าใจในเหตุเป็นปัจจัยผลเป็นปัจจัย ที่พระบอกว่าไม่มีเหตุผลก็ไม่มี ผลก็มาจากเหตุนั่นแหละ บางครั้งให้สังเกตดูสิ บางช่วงบางตอนทำไมกายใจเราเป็นสุขเหลือเกิน ก็แสดงให้เห็นว่าขณะนั้น เราเป็นผู้มีผล ที่แจ่มแจ้งแล้วสุขมันก็เกิดขึ้น วันใดที่เราเป็นทุกข์เราก็เห็น ในขณะนั้นเหตุเป็นปัจจัย เหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ นะ สุเข้าไปดูมากๆเข้า สุดท้าย ไม่พ้น คำว่าอวิชชาความยึดมั่นถือมั่น ในที่สุดก็ยึดเขายึดเรายึดตัวยึดตน นะยึดอัตตาตัวตนอยู่อย่างนั้นแหละไม่จบไม่สิ้น